สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ MinORu นะฮะก็วันนี้มาเกมใหม่นะครับ Black Clover Mobile ยังจัดไม่ครบนะครับแต่ว่าเอามาเปิดเลขน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับสามร้อยใบก่อนที่ผมจะเติมเนี่ยผมเปิดไปแล้วนะครับเปิดใบฟรีผมดวงดีได้ยามิฟ้ามาหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้ตรงโลนี้ผมได้นี่แหละครับ อ่าได้มาสมาเดี๋ยวอยากได้พวกโลตัสแล้วก็ไปบิ๊กซีคาเฟ่คาฟูอะไรอะมาตรงนี้มียามิแดงด้วยนะครับแต่ว่าคนที่เล่นมาก่อนเขาบอกไม่ให้เปิดนะครับเพราะว่าโนเอลมาก็ยามิก็ตกกระป๋องเลยก็คือไม่ได้ใช้แน่ๆเขาก็เลยไม่แนะนำให้เปิดกันเราอย่าดื้อใช่ไหมไม่งั้นเปลืองสามร้อยโลนะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนถ้าครบสองร้อยจะการันตีผมคงได้ครบอยู่แล้วแหละไป แหมเกมเพิ่งเปิดยังเล่นไม่ถึงไหนเลย โอ้โหตาไม่ลืมคือถ้าตาไม่ลืมนี่คือไม่ได้นะครับ โอ้ผม skip ไม่ทัน โอเคสิบโลแรกผ่านไป ฮึบ ลืมตาหน่อยปู ปู โอ้โหปูจะหลับไปถึงไหน โอ้โห ปูจัดให้นะครับ รอบนี้แหละ ปู่ลืมตาชัวร์ผมบอกเลย ปู่ลืมตาชัวร์ ลืมตาหนึ่งข้างฮะมาแล้ว เซเก้ตัวฮา
私が皆さんを癒します。治療は
เฮ้ย แล้วมันมาไวอะดิมันมาไวอะดิ <laughs> จบแล้วครับอย่างนี้ น้องๆ โอ้โหได้ตัวฮิวมาแล้วนะครับก็เป็นตัวที่อยากได้อยู่แล้วนะครับ
治療は私に任せてください。
เล่นได้ทุกคอนเทนต์ พี วี พี พี วี อี อันนี้คือเราโอเคละแต่ก็อยากได้อาสตาด้วยเหมือนกันโลตัสวิลเลียมมาร์สแล้วก็อาสตาไปครับ หามล่าหาโลตัสลืมตาปู โอ้โห มันต้องอย่างนั้นดิปู ไปครับ โอ้เป็นอ่าหน้า skill นะนี่หน้า skill เผ่ากระทิง โอ้ ไม่ใช่เผ่ากลุ่มกลุ่มกลุ่ม เดี๋ยวหาสีม่วงก่อน ยังนะ อ้าวเมื่อกี้ปะ ยูโนครับเอ้ยเมื่อกี้ปะ เราได้ไอ้น้องของเป็นการ์ด เอส เอส อาร์ นะไม่ใช่ตัวนะเป็นการ์ดนะครับการ์ดนี่ก็จะมีความสามารถให้ผลเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดตามสัดส่วนพลังชีวิตในปัจจุบันสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลางๆนะดูไม่ได้แบบเบอร์วังอะไรเฉยๆครับอันนี้ไม่ได้ดีอะไรมากมายไปต่อครับอาจจะช้านิดนึงนะเพราะว่ามันใหม่ผมก็ศึกษาผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟอื่นมาก่อนแบบคนอื่นเขานะคุณผู้ชม อันนี้เกลือครับ โลตัสวะมาหน่อยวะโลตัส เหล็กบาน ถ้า skip ตรงนี้ปู่มันจะเห็นฉากปู่ลืมตาป่ะวะคนดู แล้วปู่ลืมตาอีกแล้ว ได้โอ้ย การ์ดสอง สาม เอส เอส อาร์
金色の夜明けこそが最強の弾だ。
เฮ้ยสาม เอส อาร์ ครับ
何？おじさんの力が必要？おじさんも娘が三人いてね。
เรียบร้อย ครบ ครบแล้ว โอ้เล่นสบาย เล่นสบายครับ ตรงนี้ โอเค
私が皆さんを癒します。
โอ้ได้มิโมซ่าซ้ำ
治療は私に
โอ้โห ของแท้ โลนี้ของแท้ อันนี้คือเราก็ไปอัพดาวได้นะ นี่ตัวโกง ตัวโกง ตัวโกง
何？おじさんの力が必要？
ขออนุญาตไปอัพดาวต่อนะครับ
おじさんも娘が三人いてね。
ตึงตึงอะดิ โลนี้มันตึงจัดอะดิ <laughs> โอ้โห เฮ้ย เอาจริงนี่คือผมไม่ต้องเปิดแล้วก็ได้ปะคือ patch หน้าตัวพวกนี้มันแทบจะไม่ได้ใช้เลย มีโลตัสอะได้ใช้ ผมเปิดไปเรื่อยแล้วกัน ก็เอาให้หมด ก็ถ้าได้อัตราแดงก็คือครบ โหแต่การ์ดพวกนี้เรายังไม่มีเลยนี่เนอะ skip นี่ไง ไม่เห็นปู่ลืมตาจริงด้วย ถ้างั้นเราเราจะไม่ skip ครับ เราจะดูก่อน หา skill ไป ปู โอ้ ไปง่วงอีกแล้ว ปู่กู โอเค มาละอ่าฮะ สองครับ ได้สอง กระทิงมาเลย
僕の
กระทิงอีกแล้ว
お任せください。
เอา <laughs> แล้วครบละดิ เรียบร้อยฮะ ครบ <laughs> เออ เทพเจ้ากาชามันไม่ได้ชื่อเล่นๆอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ยาก โอ้สบายละตรงนี้ ชิลละ หลังนี้คือชิลละ ก็ถ้าเกิดว่าได้ skill ก็โอเคนะ เพราะตรงนี้เรายังขาดใบ skill อยู่ ขอใบ skill ยามิได้ปะยามิฟ้า
協力。
何？おじさんの力が必要？
ให้กูอัพอีกแล้วอะโลตัสอะ
娘がさんにんいてね。
อ๋อตู้ skill ไปอีกตู้นึงเหรอ แต่จริงๆเราก็ควรจะต้องเอาให้ครบก่อนปะอีกแปดสิบโลเพื่อที่จะเอาการันตีอย่ามีฟ้าไปอัพต่ออ่ะนั้นเดี๋ยวเราไปการันตีอันนี้ก่อนนะคุณผู้ชมตัวเราครบจัดๆไปฮะ ปู่หลับ ปู่ไม่ลืมตาเลยว่ะ เฮ้ยปู่เอ็งหลับสามรอบแล้วนะ ขอยามิอีกสักตัวได้ป่ะปู่ ขอยามิกับมาร์ชอีกอย่างละตัวแค่นั้นพอ โอเคปู่กูหลับยาวหลับยาวจัดโหแปลว่าเมื่อกี้ที่ผมเปิดมาคือดวงดีโคตรๆแล้วได้ตัวที่แบบนะ เออ เฮ้ยโอเคปู่อันนี้ปู่ปู่ง่วง ให้ปู่ตื่นนิดนึงเราไปสะกิดตรงนี้ก่อนทีนึงฮะ อ่า ปู่มาอยู่นี่เหรอ โอเค อันนี้เราตามนะเรามาตามปู่ ปู่มาละ ปู่มาละ อืมมันหลับไม่ตื่นเลยว่ะ คนดู เฮ้ย หลับยาว ปู่หลับยาว อืมมาตื่นตอนการันตี โอ้โหแล้วตัวเดียวด้วย
今ここで限界を超える。
อ้าวโอเค
おい小僧。
แต่ยามีครับ yes อัญเชิญการันตีเอ้ามันไม่ได้เลือกเว้ย มันแค่อัญเชิญเอานั้นก็ยามิซ้ำมาดิ ยามิอีกรอบนึง ทรงนี้ทรงยามิอีกรอบ แน่นอนครับ
私が皆さんを癒します。
โอเคโอเค โอเคไม่ได้แย่
治療は私に。
แต่ถ้าเป็นอาร์ต้าน่าจะน่าจะแย่สุดร้อยยี่สิบใบต่อ ลืมตา เฮียหลับทั้งวันเฮียปู่ไอ้ปู่ไม่เอาเลยอ่ะ คุณปู่ ขอสักสี่ เอส เอส อาร์ โบจัดให้หน่อย อ่ะ สวย โอ้อันเดียวอะแล้วเป็น ยามิ ยามิโอ้โหไม่เป็น skill skill แล้ววะ โอ้เป็น skill ธรรมดานะเอาไว้ล้างใบนะโอ้โหแต่ว่าก็มันก็ต้องเลือกใช้ตัวด้วยนะผมว่ากลาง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 ๆอ่ะต่อไปต่อปู่ถือว่าปู่จัดให้ โอ้ เล็กนะปู่เล็กนะปู่เล็กนะปู่ ฮะ โอเค เยี่ยม เยี่ยมครับปู่ โอ้มาอันเดียวไม่เป็นไร โอ้โหนี่ก็ซ้ำกระจายเอ้าอาต้า skill อาต้ามา โอเค โป โหปู่กูหลับยาวแล้วว่ะโอ้รอบนี้เราได้ skill แต่เราไม่เราได้อาต้ามาตัวเดียวเนอะตอนนี้เรายังขาดยามิตัวหนึ่งผมอยากได้ยามิอีกตัวหนึ่ง เงียบกิ๊บ โหปู่ ปู่ไม่ลืมตาเลยว่ะคนดู โอเค สองนี่สองอัน เอ้ย มาแล้วครับ
あの方の信頼に応える。
สวย ขาดยามิ โอ้ไม่ได้ตัวเลยว่ะ ได้แต่ skill คนดู โอ้ยประตูสีทองว่ะ เฮ้ ถ้าประตูสีทองเหมือนจะได้เลยปะประตูสีทองอะ
今ここで限界を。
สวย
おい小僧、出番だ。
ครบพอละ นี่โอเคละ ก็ยามีสองดาวแล้วไงตรงนี้เราเหลืออีกยี่สิบใบนะสองโลสุดท้ายนะใช่ครับเป็นอนิเมะครับอนิเมะเนี่ยเนี่ยประตูทองเว้ย บางทีมันก็เป็นประตูแบบสีกากๆอ่ะอ้าวโอเคไม่เกี่ยวละ ลืม จบ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Black Clover เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาจัดให้อีกเพราะผมเพิ่งเติมไปนะเจอกันฮะ